แท็กป้ายยาครับ วันนี้สาวก Nintendo Switch 2 นะครับ เรามีแบรนด์ JSAUX นะครับเป็นแบรนด์ชื่อดังจากประเทศจีนเนาะมาให้ทุกคนได้ดูอุปกรณ์กัน วันนี้เรามาแนะนำ2ตัวนะครับ ซึ่งมันเป็นตัว grip ทั้งคู่ แต่ว่าที่เราจะบอกอันแรกก็คือ Charging Grip นี่ผมแกะให้ดูข้างหนึ่ง Charging Grip นะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็คือ Thumb Grip หรือว่าตัวซิลิโคนปุ่มนั่นเองนะครับ ซึ่ง 2 อุปกรณ์นี้เป็น2อุปกรณ์ที่ เป็น grip ที่ช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้น แล้วก็ช่วย protect อุปกรณ์ของเราด้วยนะครับ มาเริ่มที่ตัว charging grip ก่อนจาก JSAUX นะครับ องศามือเขาค่อนข้างโอเคนะ เวลาเราเล่น นะครับ เวลาเราเล่นก็ไม่ได้เมื่อย สามารถน่าจะเล่นได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเล่นไปชาร์จไปได้ไม่เสียเวลาเนาะ บางคนเอามาเสียบ grip ที่ Nintendo เขามีให้ แล้วแบตหมดกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มแบตหมดต้องเดินไปชาร์จแกะไปชาร์จ แต่เนี้ยสามารถชาร์จได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัววัสดุค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ตัวแม่เหล็กนี่ ผมออกแรงดึงนะ ไม่หลุดนะ ทุกคนบางแบรนด์บางอันที่เราเคยจับเนี่ยมันหลุดง่าย อันนี้ไม่หลุดนะครับ ก็ต้องกดปุ่มออกมาเหมือนเดิมนะครับผมส่วนตัวที่เป็น thumb grip หรือว่าตัวซิลิโคนปุ่มนะครับสำหรับ แบรนด์ JSAUX เนี้ยเขาให้มาให้มาเป็นเซต3รูปแบบเลยนะครับ3รูปแบบเลย ก็คือมี 3 ไซส์ เป็นไซส์ original ที่พอดีกับปุ่มนะครับ แล้วก็เป็นไซส์ที่หนาขึ้นมา 3 มิล แล้วก็มีเส้นรอบวงกว้างขึ้นมา 20 เซน เผื่อบางคนที่จะนิ้วใหญ่ขึ้น มือใหญ่หน่อย ก็จะรองรับสรีระได้มากขึ้น แล้วก็อีกอันนึงที่ติดอยู่เนี้ยก็คือพิเศษมากก็คือสูงขึ้นมา 7 มิลลิเมตรนะครับเขาบอกว่าเมื่อมันสูงขึ้นมา 7 มิลน่ะมันสามารถทำให้เรา response กับเกม อย่างเช่นเป็นเกมที่เป็นที่ต้อง aiming ที่ต้องเล็งอะไรเงี้ยได้ง่ายขึ้นนะครับผม ซึ่ง overall แล้ว 2 ชิ้นเนี้ย ราคาเบามากทุกคนใครที่สนใจนะครับแบรนด์ JSAUX กดตะกร้าด้านล่างได้เลย